ครับพลอยกล่องนี้3เม็ดดาวก็สวยนะครับ เป็นพลอย3สี มีอยู่ในเม็ดเดียวกันนะมีลายเส้นนะครับ สีเขียวสีเหลืองสีดำสีเทา สีต่างๆนะครับ พลอยสตาร์นี่จะมี ลายเส้น พื้น เนียน นะครับเนื้อเนียนนะครับ เป็นพลอยที่เราได้สะสมเอาไว้นะครับ ที่ หมู่บ้านบางกะจะค้นพบ โดยชาวบ้าน เมื่อสมัยก่อนได้เห็นลูกไฟลอยลงมา ลอยไปที่ภูเขา คนก็มองเห็นเป็นลูกไฟลูกใหญ่ เขาบอกว่า เป็นพลอยแม่พลอยวิ่งได้วิ่งไปตกแถวหมู่บ้านนั้นคนตอนเช้าก็มาดูตามพื้นดินก็เห็นเป็นลูกพลอยตกเต็มเลยนะครับก็พากันเก็บ นี่ตำนานพลอย ของเมืองจันทร์นะครับ